ลิซ่ามีแววนะคะว่าจะไม่ต่อสัญญาค่ะ หลังจากที่ทาง Penshoppe ค่ะโบกมือลาไปแล้วหนึ่งนะคะ ล่าสุดค่ะน่าจะเป็น Mac Cosmetics นะคะที่เป็นคิวถัดไปค่ะทำให้รู้สึกใจหายนะคะว่า comeback Blackpink หนนี้ค่ะจะเป็นรอบสุดท้ายนะคะ หลังจากนั้นก็จะไม่ต่อสัญญากับ YG ด้วยหรือเปล่านะคะ อัปเดตข่าวของน้องลิซ่าค่ะ กับทางแบรนด์ Mac Cosmetics นะคะ หลังจากที่แฟนๆ ค่ะ เริ่มจับสังเกตนะคะว่า เอ๊ะ Mac บางประเทศค่ะ เริ่มมีการทยอยนะคะ ลบคอนเทนต์ของน้องลิซ่าค่ะ ออกไปนะคะ แล้วก็มีบางประเทศค่ะ ก็ไม่กดติดตาม IG ของน้องลิซ่าด้วยนะคะ เช่น Mac ของไต้หวัน แล้วก็ Mac ของเกาหลีเป็นต้นค่ะ แต่ว่านะคะ Mac ของสิงคโปร์ค่ะ แล้วก็ Mac ที่ไทยเนี่ยรวมถึง Mac Official ใหญ่นะคะ ต่างก็ยังคงกดติดตาม IG ของน้องลิซ่าอยู่ค่ะ ก็เลยมี Blink Inter นะคะเขาหลังไมค์ไปถามนะคะ ไปถาม Mac นี่แหละค่ะว่าเอ๊ยยังไงนะคะทำไมเนี่ยถึงได้ลบคอนเทนต์ของน้องลิซ่าออกไปค่ะ ซึ่ง Mac ฝรั่งเศสค่ะ ก็มีการเข้ามาตอบด้วยเหมือนกันนะคะ คล้ายๆค่ะ จะบอกว่านะคะลิซ่ากับ Mac เนี่ยใกล้จะสิ้นสุดสัญญากันแล้วนะคะ โดย Mac ฝรั่งเศสค่ะบอกว่าตอนนี้ค่ะยังเหลืองานที่ Mac กับลิซ่า collab งานกันอยู่เนี่ยก็ยังร่วมงานกันอยู่นะคะอันที่น้องลิซ่าเป็นคนออกแบบนะคะ อันนี้เนี่ยยังไม่สิ้นสุดค่ะ แต่ที่เป็นสัญญาใหญ่นั้นเขายังไม่แน่ใจนะคะ และยังคงต้องรอการตรวจสอบต่อไปค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คล้ายๆกับทาง Penshoppe อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า ปกติก็ต่อสัญญากับน้องลิซ่ามาอย่างยาวนานนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะมาเปลี่ยนเนาะเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะ เป็นคุณฮันโซฮีไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ซึ่งบลิงเองค่ะก็สงสัยเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรนะคะ บางคนค่ะก็สันนิษฐานนะคะว่าที่ไม่ต่อสัญญาเนี่ยเป็นเพราะว่าสู้ค่าตัวไม่ไหวหรือเปล่านะคะ ค่าตัวน้องเนี่ยเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาจจะเหมาะกับพวกแบรนด์จิวเวลรี่นะคะ สินค้า luxury ที่มีมูลค่ามากกว่านี้ค่ะ หรือว่าบางคนค่ะก็สันนิษฐานว่า YG เนี่ยเรียกค่าตัวแรงเกินไปหรือเปล่านะ จน Mac กับ Penshoppe เนี่ยเขาสู้ไม่ไหวนะคะ หรือบางคนค่ะก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีแบรนด์ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาแข่งขันนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปย์หนักกว่าก็เป็นได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ว่ากันไปค่ะ เราเองก็ไม่อาจจะรู้เหตุผลที่แท้จริงนะคะ แต่ถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้ค่ะ Blackpink เองก็ใกล้จะหมดสัญญากับ YG แล้วนะคะ เพราะว่าพวกเธอก็จะหมดสัญญาในปี 2023 นี้แล้วใช่ไหม หรือว่า Blackpink คะจะไม่ต่อสัญญากับ YG ด้วยหรือเปล่านะคะ อะไรที่มันเป็นสัญญายาวๆค่ะ อาจจะต้องมีการเริ่มเคลียร์กันแล้วนะคะ โอ้โห พอคิดถึงตรงนี้นะ ก็ชักจะเริ่มใจหายแล้วนะคะ เราเองก็อยู่กับ Blackpink มานานค่ะ เอาจริงๆก็ไม่อยากจะถึงเวลานั้นเลยเนาะ แต่ก็ต้องเตรียมใจเอาไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่านาทีนี้ค่ะ ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วนะคะ ว่าน้องลิซ่าเธอก็เติบโตขึ้นนะคะ เรียกว่า เติบโตกว่าที่ K-POP จะรับไหวแล้วด้วยซ้ำนะคะ ถ้าถึงเวลานั้นจริงๆ น้องก็คงจะต้องไปเติบโตในที่ต่อไปนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะ แม็กเขาก็ออกมาแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นมีการเคลื่อนไหวด้วยนะคะ มีการลบคอนเทนต์บางส่วน แล้วก็ มีการกดยกเลิกติดตาม IG น้องลิซ่านะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ ส่วนคุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ และนี่ค่ะเป็นความเคลื่อนไหวอัปเดตล่าสุดค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า